นะ จำทุกอย่างว่าทำอะไรนะต้องรีบทำอย่าไปทำเรื่องใหม่ที่คนเขาไม่รู้เคยทำมาแล้วบ้างเอานั่นมาต่อยอดไปเข้าใจว่า แล้วมาสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งตึกแค่เนี่ยก็นำร่องเลย หลายคน
ไงบันไล ไหนวะตั้งแต่ตั้งเงินเลย ลองไว้ ออก ได้ บอกเอวก็บา
ให้เขาเขียนไง ช่วงบ่ายไง แล้วเวลาเรียนมารู้สักวันละ15 ทีสอนเรื่องเลขคณิตในใจ เขียน ข้อความสั้นๆแม้เรียงความสั้นพวกนี้คืออะไร แล้วเขาจะได้อะไร ไปคะแนนเพิ่ม คะแนนบวก ใช่ไหมไอ้พวกออนพวกต่างๆมันจะช่วยประชาชน ใช่ป่ะ แล้วใช้วิธีอะไรไอ้วิชาที่สอนตอนบ่ายนี่ใช้ทำไงที่มันจะมีผลโดยเร็วคือทำอะไรสทว สอบถามประจำวันสทปสอบประจำสัปดาห์ ไอ้สอบทั่วไป ทำให้ได้ พวกผมไม่ได้มันตอนไปได้ร้อยนะนอนก็น้อยถูกซ่อมก็ถูกซ่อม นะ หนังสือก็ไม่ค่อยดูครับแล้วก็ง่วงเมื่อยเหนื่อย เคยวันละ500 600อ่ะแต่ก็ต้องเรียนหนังสือ วิธีการเรียนหนังสือไงต้องมีช่วงกลางคืนเนี่ยก็ใช่มีวิชาทั้งกี่ชั่วโมงอะไรนะ ฝึกฝนตนเอง ทุ่มถึง2 ทุ่มก่อน3 ทุ่มอ่ะ ต้องเอาหนังสืออะไรมาอ่าน เรียนนะลูกขอบคุณนะ เธอเป็นอย่างดีหน้านะลูกนะ อนาคตของเรานะลูก
พอแล้วลงแล้วเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลูกก็แก่ตายไปแล้ว
รอนายกเตะนักมวย
ถ้าเราไม่ช่วยกันทำวันนี้นะไปบอกพ่อแม่นะ ว่าเราควรจะทำกันยังไงบอกพ่อคุณแม่ โตไปเราไม่โกงถูกไหมปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมถึงที่ยากจนแต่เราก็ภูมิใจมีความสุขใช่ไหม เนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็ดีนะเรื่องการเป็นประชาธิปไตยวันนี้รัฐบาลกับคสช.เขาก็พยายามทำเต็มที่แล้ว เมื่อวานนายกรัฐมนตรียังต้องสั่งไอ้เรื่องพริตตี้ไปแต่งตัวโป๊เลยนะเรื่องรื้อคดีนายกก็ต้องสั่งเองหมดนะเพราะว่าทุกอย่างมันปล่อยปละละเลยไงใช่ป่ะลุง นะ นี่คือวิชาประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะลูก เพราะฉะนั้นการไปเลือกตั้งอะไรต่างก็ตามมันต้องประชาชนมีสิทธิ์สองอย่างนะ การออกเสียงทำประชามติ สองคือการไปเลือกตั้งทุกคนมีสิทธิ์ใช่ไหมแต่จะผ่านไม่ผ่านลุงไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ยาก ถ้าเธอเห็นว่าดีเธอก็ผ่านถ้าเธอเห็นยังไม่ดีไม่พอใจเธอก็ไม่ผ่านก็เรื่องของเธอ เพราะเธอเป็นใครประชาชน
รอมันสายสวยอย่างเดียว
5 5 5 5 3
ครับพี่ ได้ยินแล้วพี่เข้าไปออฟฟิศเลยมีพี่คนรอรับอยู่แล้วครับพอดีผมออกมาข้างหน้า
ได้ 3 5ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวมีก็มีช่างภาพแล้วก็
คุณ380,000หารด้วยสิ ผลลัพธ์เท่าไหร่2 นาทีตอบ ถูกทุกตัว ทำไมเขาทำได้สมองเขาต่างกับเราไง ไปหาหลักคิดเข้ามา คืออย่าไปคิดเองไปเอาสิ่งที่ดีมาเข้าใจไหม อ้าวอาชีวะไหนเขาดีล่ะเกาหลีเขาดีเพราะว่าผมไม่ใช่ว่าผมเชียร์เกาหลี แต่คือผมไม่ดูหนังเกาหลีแล้วผมเชียร์เกาหลีไม่ได้ผมดูในสิ่งที่ดีของเขามาแล้วเอาของเขามาผมไม่ได้สนใจเนื้อหา ใช่ไหมอาชีวะคือเกาหลีถ้า หนึ่งเขาคนเคารพกฎหมาย สองก็คืออะไรคนเขาน้อย นะเพราะฉะนั้นเขาสามารถจะดูแลอะไรเขาได้แต่เขาเห็นใจประเทศไทยมีทั้ง70 ล้านถ้าเป็นเขาเขาก็ลำบากเหมือนกัน นะแต่ทุกอย่างทำได้หมดอะถ้าประชาชนในประเทศชาติร่วมมือกันอดทน สมัยดียูเนี่ยอดยิ่งกว่านี้ เข้าใจไหม ดียูเขาไม่ปล่อยเสรีแบบนี้หรอกมันถึงเกิดวันนี้ไง50 ปีผ่านมาน่ะที่ดียูเขาทำมันถึงเกิด50 ปีก็เจริญแบบนี้ เข้าใจป่ะ
ต่อยมากเลยนักข่าว
น้องน้อง เดินมาข้างหน้าหน่อยครับ น้องน้องน้อง
จะเอาไอ้นั่นมาบ้างไอ้ผ้า ลายของผ้าอะไรล่ะ ยอนผ้า ผ้าย้อมครามผ้าอะไรที่เขียนแบบ นะนวัตกรรม อันนี้แบบไทยๆไม่ใช่ไทยนะ เราต้องนำของสองอย่างประเทศของเขาขายเขารับของเรา ประเทศที่อันนี้เขาขายเป็น modern ของ modern ก็คือประเทศไหนก็ใช้ได้ แต่คุณใช้วัสดุของเรา หน่อย ให้เรา
ช่องสวย
วัว อาศัยอยู่กับยาย และน้องชายที่เผากุ้งที่บ้านท้ายสวน ประกอบ
อันค่ะ
กินเผาไล่คนแปลกหน้าคนทำความชั่ว คนผิดกฎหมาย บอกเติม เดี๋ยวลูกตามให้ เขียนบ้างไหม วันนี้ถ้าไม่รีบจดลิขสิทธิ์20,000 กว่ารายการที่เราผลิตนะคุณขายไม่ได้จะบอกให้ นะการปรับทัศนคติก็ไม่ยอมอีก นะที่เป็นการเมตตาแล้วนะ คือปกติแล้วมันต้องดำเนินคดีไปแล้วติดคุกไปแล้ว เครียด